ใจดี ยึดมั่นประเพณีน้ำใจดีมีคุณธรรมจนเพลินริมฝั่งโขงงามเหลือเกินนั้นสุดแสน
ยุทธนาศรีราศักดิ์มิสบรช พีมากรสุนโกมิสบรช วิมาดาพุทธพันธ์มิสบรช ไข่ไก่
สุดท้าย
แอวกะคึกอยากบรรเลง อาการเป็นจังอยากเด้ง
ในนามตัวแทนผู้ดำเนินการโครงการ ซี พี เอฟ อิ่มสุขปลูกอนาคต ประชาชนบ้านป่าไร่ป่าชาติ
การศึกษาพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ผู้แทนโรงเรียน เข้าร่วมโครงการและผู้แทนจากทุกนี้ ซึ่งนับว่ากว่า สาม ศตวรรษที่ผ่านมา ซี พี เอฟ ในฐานะผู้นำธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมหมายในการ ส่งเสริมการเข้าถึงอาหารในกลุ่มเด็ก ตระหนักถึงความสำคัญและ กระทรวงศึกษาธิการ ดำเนินโครงการ ซี พี เอฟ อิ่มสุขปลูกอนาคต เพื่อต่อยอดความมุ่งมั่นในการมีส่วน
โรจน์ยืนยงนะครับผอ.โรงเรียนป่าไร่ป่าชาติวิทยานะครับเจ้าของพื้นที่เจ้าของสถานที่นะครับท่านนายอำเภอ ผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้นำชุมชนผู้ปกครองนักเรียน คณะสื่อมวลชน และผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านหรือสพท.ของกระทรวงศึกษาธิการนี่นะครับได้ดำเนินโครงการ ซี พี เอฟ อิ่ม
ขอบพระคุณครับท่านให้อยู่ต่อนะครับทุกท่านนะครับอยู่บนเวทีต่อนะครับเดี๋ยวให้ทีมคุณดำรินะครับจะเป็นผู้แทนของ บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารนะครับสายธุรกิจสกรนะครับ มอบนะครับโครงการนะครับให้กับท่าน เจ้าไพโรจน์อยู่ข้างครับขอบคุณครับเอาประธานสถานศึกษา
อ่านะคะ
กรรมการทำเอาขอขออนุญาตท่านเอ่อ
ท่านรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษามุกดาหารนะคะ
ท่านโอเค
รับมอบจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ
ขยับไปใกล้ขยับไปใกล้
ตัวแทนนะคะของการศึกษาเรานะคะ แล้วก็มีคณะกรรมการนะคะ
ครับ ใช่
เราคัดสรรอย่างดีนะคะ คุณครูและก็กลุ่มแม่บ้านนะคะ ช่วยมอบนะคะ ไปผ้าขาวม้า
มองกล้องนะครับขอบคุณสื่อมวลชนทุกแขนงนะครับขอบคุณเดี๋ยวขอ prop นิดนึงครับโอเคแจกเลยครับแจกเลยครับคุณครับแจกเลยครับ ถือโอเคเอาที่มีครับอย่าถือสายอันครับอสปทเป็น ซี พี เอฟ โอเค หลายอัน ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร สี่สามสอง ไปนะครับเครื่องอัตโนมัติเรากำลังวิ่งอยู่นะครับ เครื่องอัตโนมัติเรากำลังวิ่งอยู่นะครับขอเสียงปรบมือครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาครับไทย เอา ครับผม บอกนะครับเรียนท่านนะครับเก็บภาพสวยๆครับผม ขอบคุณครับ สำหรับโครงการนะครับสิบโครงการนะครับจะมีน้องๆเยาวชนท่านรองครับท่านรองผู้ว่าครับขออนุญาตครับถอดแมสได้ครับไม่เป็นไรครับออก ครับจุดแรกครับเป็นจุดของโครงการมะนาวนะครับ
ใครมาช่วยนี่เกษตรเหรอ ต้นนี้มันไม่ค่อยมีลูกไว้ถ่ายถ่ายถ่ายต้นที่มีลูกเยอะๆนี่นะเนี่ยเนี่ย
มันจัดของของปั่น